YAB บนคอคือเพชร yeah fuck พวกที่แม่ง fake shit บอกเพลงกูไม่ดีแต่กูการันตีแม่งด้วยตัวเลข yeah hater gonna hate mama told me I'm the best และชีวิตกูไปกับเพลง I'm in the game yeah now we made it ใช้เวลาทั้งวันคลุกอยู่ใน studio from the bottom down below กว่าจะมาอยู่ตรงเนี้ยน้ำตากูเสียกันไปตั้งกี่หยดเพื่อแลกกับเงินกี่ล้านที่โอนเพื่อนกูเสียไปตั้งกี่คน yeah
มาไอ้ ตาย ตาย ตายปะน่ะ ชุบอ่ะ ตาม ตาย พี่ชุบดิ
กูไม่จำเป็นต้องพูดให้อยากพิสูจน์กูแค่ต้องทำมึงไม่ต้องเหยียดเพลงกูก็ได้ถ้าเกลียดมึงก็แค่ไม่ต้องฟัง กูตัดแม่งไปทุกอย่างทุกสิ่งที่กูแม่งไม่ต้องการมึงจะลืมชื่อกูกันไปเลยก็ได้สัตว์แต่เพลงกูมึงต้องจำคนบอกกูร้องกูไม่รับสักคำอ่ะเพลงนี้กูจะรับละกันกูกำลังจะ24ยังมีอีกหลายอย่างที่กูต้องทำกูไม่จำเป็นต้องดังชื่อเสียงเงินทองไม่นานก็พังแต่มึงไม่มีวันจะข้ามเพลงกูไม่ว่ามึงจะทำยังไงก็ตามพวกมึงนั่งด่ากูให้ตายควายกูนั่งโอนเงินให้แม่ก็พอเข้าใจในสัจธรรมว่าปากพวกมึงมีไว้ให้พร่ำเพลงนี้กูมีแต่ควยและควยและควยเอาไว้ให้แม่งพวกเหี้ยที่ด่ากูเอื้อนชิบหายควายสุดท้ายมึงยังไส้แห้งกูจับเงิน7หลักกับ8หลักตอน23พ่อแม่กูชมว่าเก่งสัตว์กูแกล้งจัดท่านไม่ผิดหวัง hater นั่งเบะปากแม่งเอะอะขึ้นมาอีกครั้งทำไมวันเนี้ยกูเจ็บล่ะแม่งแปลกปะที่กูผิดหวัง
ตายตาย พี่เต้ตันนะ ตายดิพี่ กูแม่งมันโดนมาเก็บตัวเลย ไอ้สัตว์วะ ไปดิ
YAB บนคอคือเพชร yeah fuck พวกที่แม่ง fake shit บอกเพลงกูไม่ดีแต่กูการันตีแม่งด้วยตัวเลข yeah hater gonna hate mama told me I'm the best และชีวิตกูไปกับเพลง
ไปอยู่ยังไม่เห็นกูไม่กูผ่านกู สักอ่ะ เฮ้ยกูเอา
I'm in the game yeah now we made it ใช้เวลาทั้งวันคลุกอยู่ในสตูดิโอ from the bottom down below กว่าจะมาอยู่ตรงเนี้ยน้ำตากูเสียกันไปตั้งกี่หยดเพื่อแลกกับเงินกี่ล้านที่โอนเพื่อนกูเสียไปตั้งกี่คน yeah ทั้งที่ได้มาทุกอย่างที่กูเคยต้องการในชีวิต แล้วก็เสียทุกอย่างไปด้วยเช่นกันเพราะกูลืมไปเลยว่ามีมิตรกูเห็นศัตรูอยู่รอบด้านทั้งที่มิตรยืนรอบข้างเพชรแม่งคงทำตากูบอดกูมองไม่เห็นคนรอบบ้านกว่าสายตาไปรอบห้องกูเห็นแต่ไมค์คอม
ไม่ไหวแล้วไป ตายตาย
interface ชีวิตที่เคยไม่มีอะไรแต่กูได้ทุกอย่างมาจากอินเทอร์เน็ต กูเรียนจบไม่สูงกูไม่รู้เรื่อง deep root integrate แต่วันนี้กองเงินกูสูงสัสๆเพลงกูเป็นทองในอินเทอร์เน็ต กูเคยขยำใบเกรดและเผาแม่งทิ้งไปกับขยะเพราะกูแม่งเชื่อว่ากูจะเก่งกว่าคนที่แม่งเอาแต่คิดจะด่า
ดูไหมล่ะ
กูอยู่กับคนอื่นยากเพราะกูแม่งรักในอิสระไม่แคร์ส้นตีนอะไรทั้งสิ้นแค่กูกับเพลงและศิลปะ เพียงแค่นั้นก็เกินพอกูไม่ต้องการคำเยินยอชื่อเสียงและเงินทองเปลี่ยนกูไม่ได้มึงเชิญมองทุกสิ่งที่กูเผชิญมาน้ำตาตลอดการเดินทางแม่งจะคอยยืนยันทุกอย่างว่ากูคือคนที่สู้ที่สุดและที่พวกมึงเคยเจอมา
ใช่ไหมล่ะ
YAB บนคอคือเพชร yeah fuck พวกที่แม่ง fake shit บอกเพลงกูไม่ดีแต่กูการันตีแม่งด้วยตัวเลข yeah hater gonna hate mama told me I'm the best และชีวิตกูไปกับเพลง I'm in the game yeah now we made it ใช้เวลาทั้งวันคลุกอยู่ในสตูดิโอ from the bottom down below กว่าจะมาอยู่ตรงเนี้ยน้ำตากูเสียกันไปตั้งกี่หยดเพื่อแลกกับเงินกี่ล้านที่โอนเพื่อนกูเสียไปตั้งกี่คน yeah เพชร yeah fuck พวกที่แม่ง fake shit บอกเพลงกูไม่ดีแต่กูการันตีแม่งด้วยตัวเลข yeah hater gonna hate mama told me I'm the best.